กินข้าวเช้าเลยจ้า ตำหมากถั่วจ้าพี่น้อง แล้วกะปี้งปลาค่อแห้ง หมูปี้งสามไม้ อันเขาให้พ่อน้องพอด น้องพอดเพิ่นบ่กินเด้อ เอามาให้เมียกิน นี่ละจ้า ตำหมากถั่วใหม่ๆ เลยจ้า ไปซื้อเอาอยู่สวนเขาเก็บมา แล้วก็มาตำเลยจ้า อันนี้ผักกับ จะมีบักแข้ง แล้วก็ผักกวางตุ้งดอก กับใบแมงลักจ้าพี่น้อง อันนี้ข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยจ้าพี่น้อง อายฮ้อนทวนๆ เลยจ้า มาเลย มากินข้าวนำออนเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆ ตำหมากถั่วใหม่ๆ สดๆ ขอบคุณพี่น้องมากดติดตามให้เป็นกำลังใจเลยจ้า ออนก็ไปกดติดตามให้พี่น้องที่เขามากดติดตามให้ก็ไปกดติดตามให้ทุกคนเลยจ้าพี่น้อง ช้าแน่ก็ขอโทษขออภัยแน่เด้อจ้า แต่ว่าก็ต้องไปกดติดตามให้ทุกคนเด้อจ้าพี่น้อง จ้า มาเด้อ มากินข้าวนำออนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ตำบักถั่ว นี่ ผักสดๆ เหมือนกันเลย เก็บมาจากสวนเหมือนกันเลยจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ จ้า นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย